สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองนะคะ วันนี้แพรวพราวอยู่ที่ห้องครัวพี่น้อง โอ้ย หมาอีเบิ่งหน่อยก็จะแม่นเฮา ตอนนี้แพรวพราวจะเฮ็ดตำถาดนะคะ สูตรใด สูตรแม่ม่านพี่น้อง เฮ็ดตำถาดสูตรแม่ม่าน เป็นหยังมื้อนี้คือสิตำถาดวะติ เพราะว่าบัดเทื่อออกมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตื้อมื้อตึงนี่พี่น้อง มันจะบ่ได้กินปลาแดก มันสิได้คาร่ำกิน กินหยังมันก็สิบ่ได้กิน เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูแบบว่ายั่วๆ ก่อนคลอด ก่อนที่จะแบบว่าอยู่กรรมนะคะ พี่น้องป้องปายขา ตำบักหุ่งสูตรแพรวพราวนี่แหละพี่น้อง สูตรแม่ม่าน ใส่โลด ใส่หน่อยใส่หลายกะว่ากันไป สูตรแพรวพราวสิใส่กระเทียมพร้อมนะคะ ใส่กระเทียมด้วยนะจ๊ะ เออ ตามนั่น นี่ ตักใส่ ผงชูรสก็บ่ต้องใส่หลายเด้อ พี่น้องจะเบิ่ง พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งสากข่อย ผู้ใดละแหนสากข่อยนี่ อุ๊ย ชอบสากนัก กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็บ่กินพี่น้อง <laughs> แบบใดบุ ตำให้มือกล้องกิน
หิวข้าว
ได้กินแท้แน่นอนล่ะ นุชสี่บ่ต้องห่วง แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่อง
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินคือเจ้าบ่
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ สิแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ บักเขืออันก็บ่มีพี่น้อง มีแต่บักเขืออันรุ่นบิ๊กบิ๊ก รุ่นใหญ่ๆ รุ่นบิ๊กบิ๊กนะคะ เราชอบแบบบิ๊กบิ๊กนะคะ <laughs> ชื่อสามี เรียกชื่อสามีออกสื่อ สามีก็หิวข้าว เขาก็กินมาว่าหันไอ้นุชนั่น เขาก็กินมาว่าหันมาไปหาหมอนั่น หิวอีกแล้วสาวอันนี้ บักนาว ขอขอบคุณบักนาวจากคุณแม่ คุณแม่ FC นะคะ คุณแม่กุ้งนะคะ จากอุบล เพิ่นเอามาฝาก ผู้ใดฝากมาให้แน่น้องเก๋แน่ โอ้ บักนาวบ่ต้องซื้อพี่น้อง แบบอลังการงานสร้างพี่น้องป้องปาย ตามนั่นล่ะพี่น้อง ที่เป็นตาส้มแท้ เปรี้ยวหวานพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาลองปลาร้าสูตรใหม่ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว สูตรปลาร้าดาวบ้านดอนพี่น้อง ปลาร้าพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนพี่น้อง ขวดบักใหญ่เลยพี่น้อง ขวดแบบใหญ่ ใส่ต้ม ใส่แกง ใส่ป่น ใส่หยังก็ได้ เป็นปลาร้าที่แบบว่า รสชาติอีสานบ้านเฮาขนานแท้พี่น้องมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง ได้รับรองมาตรฐานสากลโลก GMP สากลพี่น้องเลิศอีหลีนะคะปลาร้าพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนขวดบักใหญ่พี่น้องขวดใหญ่ๆขวดใหญ่ๆ400มิลลิลิตร ขวดละ40บาทคุ้มค่าแบบบักคักเลยนะคะ เดี๋ยวสิตำเบิ่งมื้อนี้สิแซ่บสมซาสมลือบ่ บุ้ยใจเย็นๆแล้วก็ลนๆเนาะใจเย็นๆ <laughs> เอาแล้วลองจะจัดดีๆได้พ่อใหญ่ดาวบ้านดอนดีๆใจเย็นๆวิก่อนนนนนะ
บ่
อีหลี ตะกี้ฟังแล้วลอง หัวขวนทั้งหัวขวนทั้งก่อยพ่อใหญ่อันนี้บ่ฮู้จักนะพี่น้อง พ่อใหญ่อันนี้แล้วลองอีหยังนี่แบบว่าศูนย์น่ะนะแบบโมโหอีแม่พ่อใหญ่นี่เราก็ลองจังซี่จังซี่นะเจ้าของบ่ฮู้จักเป็นเด็กน้อยเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าเบิ่งดูนี่ ปลาน้ำปลาร้าแบบเข้มข้น แบบเข้มข้น เขาก็สิเอามือแตะจังหน่อยนะคะแซ่บบ่ อุ้ย เลิศ นัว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  อุ้ยนัวอยู่เด้ ปลาร้าแบบบ่แม่นรสชาติแบบหวานจ่วยพี่น้องใส่ได้เบิดทั้งต้มทั้งแกง ใส่ป่นใส่หยังสิก็ได้นะพี่น้อง เหมาะที่จะมีไว้ติดครัวนะคะพี่น้องดูติล่ะ ดูติล่ะพี่น้องดูติล่ะ เน้นๆบ่เน้นๆเน้นๆยังไงยังไงนะเน้นๆ พี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึง เสียบ่หูกแล้วบ่นุช
น้ำลายไหลแล้ว
ได้กินแท้แน่นอนละมื้อนี้ ตำถาดสูตรแม่มาร แพรวพราวแสงทองนะคะ เอาพุงเพิ่มพร้อมได้พี่น้อง พุงเพิ่มพร้อมคุณนะยั่วๆจ้า ถาดของเรานะคะนี่คือตำถาดนะคะสูตรแม่มารสูตรได้กับสูตรไผ่สูตรมั่นนะคะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน พี่น้อง น้ำปลาร้าแบบ <coughs> นัวๆตักใส่ให้มันเบิดน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าแล้วนัวอีหลี บักฮุ่งเฮิมอย่างดีพี่น้อง เอาไปกินเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันสิแซ่บสมซาสมลือบ่พี่น้องปลาร้าพ่อใหญ่ดาวบันดอนใจเย็นๆไว้ก่อนละนนละนะอ้อๆๆใจเย็นๆ โรยแคบหมูลงไปนะคะโรยแคบหมูลงไปแบบนี้นะคะ กินให้ตาสวดไปเลยนะคะกินให้ตาเหลียกไปเลย โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปกินตำส้มตำสูตรแม่มานนะคะ ตำส้มสูตรแม่ม่านตำถาดสูตรแม่ม่านนะคะโอเค ได้เวลาแล้วพี่น้อง มาเด้อบัดที่นี่มากินน้ำกัน ตำถาดสูตรแม่ม่านพี่น้องใส่ปลาร้าพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนใจเย็นๆแล้วก่อนละนวลละน้องนะคะ <laughs> อุ๊ยแต่ว่าปลาร้าเราแบบว่ารสชาติเลิศเด้ขนาดว่าท่านตามเอามือแตะเบิ่งสิกัดแซ่บแล้วพี่น้องมือสี่ซิมก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเด้อเอ่ยกับท่านซิมแนวหันนี่ เป็นไดหนูสิ
เลิศอยู่บ้าน เลิศ
มองแห้งแน่เอฟซีบ่ได้ยิน แซ่บแท้บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่าตัว
ได้ได้ นัวนัว เลิศนัว
พี่น้อง บักฮุ่งเฮิมพร้อม มันก็ขอบคุณ ข้าวกิน ก่อนสิอยู่กัน
เลิศ
ปลาร้าพ่อใหญ่ดาวบ้านดอน หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขายพี่น้อง Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะคะปลาร้า ดาวบ้านดอนนะคะหรือว่าหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ร้านใด ที่บ่ทันได้มีวางจำหน่าย สามารถสั่งซื้อได้เลยพี่น้องค่ะ สั่งซื้ออยู่ไสก็สั่งแล้วแต่หมู่เจ้าสิซื้อข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ปลาร้าดาวบ้านดอนรสชาติดีแต่ผู้ใดซื้อไปแล้วก็ลอง เทใส่ทัพพีแล้วก็เอามือแตะเบิง
อันนี้เบอร์โทร
แซ่บอีหลี
อยู่ข้างขวด
ฮะ
เบอร์โทรอยู่ข้างขวด
เบอร์โทรอยู่ข้างขวดบ่
หมุนสิ
นั่นล่ะ
ข้างบน
โอ้มีเบอร์โทรพร้อมพี่น้องนี่มีเบอร์โทรพร้อมอยู่ข้างขวด โทร 038 227 204 038 227 204พี่น้อง เบอร์โทรมันสิอยู่ข้างขวดผู้ใดอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าซื้อไปขายตามร้านตามหยังก็ว่ากันไปพี่น้องฮอดเมืองนอกเมืองหน้าพี่น้อง อันนี้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายได้รับรองมาตรฐาน GMP สากลพี่น้องนี่ เอาไปขายอยู่เมืองนอกก็ได้นะคะมีอย.รับรองถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันนี้ขวดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อขวดใหญ่อีหลีคือจังขวดน้ำปลาขวดใหญ่ๆนะพี่น้อง ขวดใหญ่ขวดละ40 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ว่านัวอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้อง โอเคพี่น้องฟังไปเดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยแม่ม่านว่าแม่ม่านกินอ่างนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไว้สนิทซะก่อนกินก่อนที่จะไม่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นแม่ ให้นมลูกแล้วก็กินยังบ่ได้หลายนะจ๊ะโอเคคลิปนี้ก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ love ๆทุกๆคนนะคะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ